เริ่มต้นตัวแม่รับ 4 ตัวนะครับ ก็ IVF Beef Master เลือดร้อยเนี่ยนะครับ ก็ ทำ4ตัวนะครับ ก็ติด 3 ตัวนะครับซึ่งเรากำลังลุ้นแล้วก็ทนุถนอมอยู่ขนาดนี้นะครับเบอร์10นี้ติดแล้วครับ
อืมครับ โอ้
Beef Master เลือดร้อยครับของแม่ของลิซ่านะครับ
ครับตัวนี้เป็นผสม
ใช่
ฝากตัวอ่อนนะครับผม
ใช่ฝากตัวอ่อนครับ
ครับผมย้ายฝากตัวอ่อน
ครับ
IVF
IVF ครับผม
ครับผมตัวนี้ติดแล้วนะครับ
Beef Master ครับเลือดร้อยครับ
ครับผสมบีทไปครับผมเลือดร้อยนะครับผมติดแล้วครับ
ครับ ครับตัวนี้อีกไปตัวหนึ่งครับ
ตัวนี้อีกตัวหนึ่งใช่ไหมครับ
ใช่ครับ 3 ตัวทั้งหมดครับ
โอ้โห นี่ครับตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะครับผมติดเหมือนกันครับผม
ครับ เบอร์14
สวัสดีครับ พบกับช่อง MC ฟาร์ม ช่องของคนรักเกษตรวิถีด้วยวิธีพอเพียงสาระดีในการเกษตร วันนี้ผมได้มาเยี่ยมชมฟาร์มอีกที่หนึ่ง เป็นฟาร์มวัว อีกที่หนึ่งของกระสังครับผมเดี๋ยวเราไปทำความรู้จัก เจ้าของฟาร์มกันครับผมมาติดตามชมกันเลยครับผมครับ ลุงลุงสวัสดีคร
สวัสดีคัรับครับ
บ ครับลุงลุง
ครับ
แนะนำตัวหน่อยครับผม
ครับผม รุ่งเทียบทองครับ
ครับ
ผมอยู่โฮซันนาฟาร์มครับครับ
อืมครับครับผม
โฮซันนาฟาร์มก็พิกัดก็ตั้งอยู่ที่ บ้านเลขที่143ครับ
ครับ
หมู่ 14ตำบล
ครับ
กระสังครับอำเภอกระสังก็บุรีรัมย์เป็นบ้านขามหมู่บ้านขาม
อืม อืมครับครับผมครับ
ครับครับบุรีรัมย์ครับ ครับ
เริ่มแรก ลุงลุงประกอบอาชีพอะไรมาก่อนครับผม
ผมเป็น อาจารย์สอนอยู่ที่โบสถ์นะครับเป็น
อ๋อ
นักศาสนานะครับครับ
อืมครับครับ
ครับผมครับ
แล้วกว่าจะได้มาเป็นฟาร์มแบบนี้ ลุงลุง ทำมากี่ปีแล้วครับผม
ก็ปีนี้เข้าปีที่2ครับก็ เริ่มต้นจากศูนย์เนาะไม่ค่อย ไม่มีประสบการณ์ไม่มีความรู้อะไร
อืมครับ
ก็มีใจรักในเรื่องของการเลี้ยงวัว
เลี้ยงวัวอืมครับครับ
นะครับก็เลย เริ่มต้นครับโดยที่ได้รับการสนับสนุนจากลูกๆเนาะลูกชายและลูกสะใภ้ที่ดูแลอยู่
อืม อืมครับ
ครับครับ
ครับผมเริ่มแรกเราเอา วัวมากี่ตัวครับที่ฟาร์มนี้
แรกๆเรามา19ตัว
9ตัวครับเป็นสายพันธุ์อะไรบ้างครับ
ใช่ครับ เป็นเล่หมดเลยครับเป็นสายเดียวเลยเป็นสายเล่สายเดียวครับก็เอามาจากหลายๆที่
โอ้ ครับ
ซึ่งเริ่มต้นจากตัวเล็กๆนะครับ
ครับ
ซึ่ง ยานมบ้าง แล้วก็บางตัวก็โตแล้วบ้างนะครับ
ครับ
แต่ส่วนใหญ่จะเริ่มจากตัวเล็กๆนะครับมาขุนเอา
อื
ครับเพื่อที่
ม
เราจะเป็นแม่รับนะครับต่อไปในอนาคตนะครับเพราะว่า
อืม
ก็มาในสายของ พันธุกรรมเนาะไม่ได้มาสายขุน
ครับ
ครับก็เลยว่า เพื่อที่เราจะพัฒนานะครับแล้วก็ต่อยอดออกไปให้ ให้ในระยะยาว
อืมครับครับ
นะครับลักษณะนี้ครับครับ
ครับตอนนี้เราพัฒนา มาได้กี่ตัวแล้วครับผม
ตอนนี้เรามีเลือกเพศบ้างแล้วก็มีการพัฒนาเรื่องของ IVF ด้วยครับ
อืมครับครับครับ
ก็ตอนนี้ เริ่มต้นตัวแม่รับ4ตัวนะครับก็ IVF Beef Master เลือดลอยเนี่ยนะครับก็ ทำ4ตัวนะครับก็ติด3ตัวนะครับซึ่งเรากำลังลุ้นแล้วก็ทนุถนอมอยู่ขณะนี้นะครับ
อืมครับ โอ้
ครับ
ครับเป็นความรู้ค่อนข้างใหม่นะครับผม
ครับ
กระบวนการฝากตัวอ่อน IVF
ใช่ครับ IVF ครับครับ
ครับผมครับเดี๋ยวผมเจาะลึกไปเลยนะครับเริ่มแรกเราเตรียมแม่พันธุ์แบบไหนครับผมอายุตั้งแต่กี่เดือนขึ้นครับ
ได้ครับผมครับ เราจะเริ่มจากแม่รับที่มีความสมบูรณ์ก่อน
ครับ
นะครับก็คือว่า แรกๆเรา เข้าใจอยู่ว่าวัวนะครับโดยเฉพาะเล่เนี่ย ถ้าเป็นแม่สมบูรณ์จริงๆก็น่าจะ18เดือนขึ้นไปสามารถที่จะทำ ไม่ว่าจะเป็นผสมหรือทำ IVF ได้นะครับทีนี้ว่าบางตัวที่เราผสมก็ยังไม่ถึงดีครับเนื่องจากว่า
อืม ครับ
เราดูแลเอาใจใส่เขาดีมากนะครับเราเลี้ยงเขาดีนะครับแล้วก็เขาก็
อืม ครับ
ในสายเล่ด้วยก็เป็นสัตว์เร็วนะครับทีนี้ก็เราก็ให้หมอที่มีความเชี่ยวชาญด้านนี้มาตรวจนะครับแล้วก็ปรึกษากับ
อืมครับ
หมอว่าเราสามารถที่จะทำได้ไหมเพราะว่า
อืมครับ
ยังไม่ถึง18เดือน
ครับ
นะครับแต่ว่าวัวมันมีความสมบูรณ์แล้วนะครับดังนั้น
อื ม
หมอมาเช็คนะครับ ในเรื่องของเทคโนโลยีของเขาเอามาเช็คเอามาซาวดูนะครับแล้วก็ เขาก็เห็นว่าน่าจะทำได้
โอ้ครับ
นะครับแล้วเราก็ตัดสินใจที่จะให้ทำก็ในส่วนของการทำแต่ละครั้งราคาก็สูง
ครับครับ อืมครับครับ
นะครับ แต่เราว่าถ้าเรามองอนาคตข้างหน้า มันก็จะคุ้มนะครับ
อืมครับครับ
ลงทุน แรกๆก็ สูงหน่อยแต่ว่าอนาคต ก็อาจจะคืนทุนได้นะครับในระยะเวลาที่ไม่นานนะครับ
อื ม ที่หมอมาทำให้นี่ทำให้กี่ตัวนะครับ
ทำให้ทั้งหมด4ตัวครับครับผม
ครับ ก็เรียกว่าติดกี่ตัว
ติด3
โอ้ก็ถือว่าโอเคกันครับผม
ครับ ใช่ครับแล้ว
ก็ ครับ
ก็รู้สึกมีความสุขมากแล้ว เราก็เป็นครอบครัวคริสเตียนแล้วก็ขอบคุณพระเจ้ากันใหญ่นะครับสำหรับผลที่พระเจ้าประทานให้เนาะนะครับในส่วนตรงนี้นะครับก็
อืมครับ อืมครับ ครับ
มีเลี้ยงฉลองเล็กๆกับลูกกับหลานที่นี่ยังมีความสุขนะครับ
อืมครับ
ครับครับ
ก็ถ้าว่าเท่ากับประสบความสำเร็จ
ครับ ใช่ครับเพราะว่ามือใหม่นะฮะแต่ก็ถ้ามันติดขึ้นมาใหม่ก็ไม่ธรรมดา
ครับ อืมใช่ครับใช่ใช่ผมว่าเป็นฟาร์มเดียว
ครับ ครับ ครับ
อีกที่ของกระสัง
ใช่ครับผม
ที่ประสบความสำเร็จตอนนี้
ครับเป็นน้องใหม่แล้วก็พยายามที่จะ พัฒนาไปเรื่อยนะครับใช่ครับเรียนรู้ด้วยเหมือนภาษาฝรั่งก็ใช้
อืมครับ
learning by doing เรียนด้วยทำไปด้วยนะครับ
โอ้ ครับ
บางทีทฤษฎีมันได้ไม่ช่วยอะไรมาก
ครับ
เราไม่ได้ทำ
ครับ
นะครับอันนี้ก็เรียนด้วยทำด้วย
ครับ
ครับก็เป็นบทเรียน แต่ละวันที่เราอยู่กับเขานะครับ
อืมครับครับผมว่า
ครับ
หลักๆนี่เราต้องมีอาหารการกินแบบดีแน่นอนใช่ไหมครับ
ครับผมก็คือ ไม่ขี้เกียจแน่นอนเรื่องสำคัญที่สุดคือไม่ขี้เกียจนะครับถ้าเลี้ยงวัวพวกนี้ถ้าใช้สมบูรณ์นะครับเราต้องเหนื่อยหน่อยนะครับขยันหน่อยนะครับแล้วก็
ครับ อืมครับ อืมครับครับ
เรียนรู้ในเรื่องของโภชนาการไปด้วยนะครับเพราะว่า
อืม
อาหารบางอย่างก็ไม่ถูก
ครับ
นะครับอาหารบางอย่างมันก็ดีอร่อยแต่มันไม่เพิ่มพูนเนื้อเพิ่มพูนพลังให้กับวัวมันก็เลยต้องเปลี่ยนไปเรื่อยครับ
อืมถ้างั้นช่วยบอกสูตรได้ไหมครับว่าเดี๋ยวเผื่อเกษตรกรเขาไป
จน ครับ
ปรับใช้
ครับผมครับ
ในฟาร์มตัวเองได้ครับผม
ใช่ ได้ครับผมไม่ได้มีอะไรปกปิดครับ
อย่างเช่น อย่างเช่น
เช่นเราใช้ ข้าวโพดบด
ข้าวโพดบดครับผม
ใช่ข้าวโพดหวาน
ครับ
นะครับแล้วก็บางช่วงถ้าราคาข้าวโพดมันต่ำอย่างเช่นข้าวโพดแป้งเราก็จะเอา มาช่วยนะครับซึ่ง
อืมครับ
เราก็ให้ปริมาณที่เหมาะสม
อืมครับครับครับ
นะครับ แล้วก็ที่หลักๆคือฟางเนี่ยนะครับสำคัญนะครับเพื่อ จะช่วยในเรื่องของการย่อยของเขาระบบย่อยของเขาด้วย
โอ
นะครับ
้
แล้วก็ช่วงไหนที่มีหญ้านะครับซึ่งเราปลูกแพงโกล่า
ครับครับ
แล้วก็หญ้าธรรมชาตินะครับก็เราก็จะเกี่ยวให้เขานะครับในแต่ละวันนะครับ
ครับ อืมครับ
ครับ
มีกี่ตัวแล้วครับทุกวันนี้
ตอนนี้มี21ตัวครับ
โอ้21 ตัวก็ไม่ใช่น้อยนะครับผม
21 ตัว ครับผมครับครับ
ครับไม่ใช่น้อย
โอเล่อันหนึ่งก็คือกากเบียร์เราให้กากเบียร์ด้วยนะครับวันมื้อละถุงนะครับ 21ตัวนี้ก็แค่1ถุงต่อมื้อ
อืม ครับ อืม โอ
ก็โรยๆให้พอมีกลิ่นนะครับ
้ ครับก็พอให้เขามีสารอาหาร
ครับผม ใช่ครับครับเพราะว่ามีโปรตีนค่อนข้างจะสูง
ครับผมครับ ครับอืม
ครับในช่วงที่หญ้าไม่ค่อยมีหรือว่าอาหารเสริมอย่างอื่นไม่ค่อยมีทีนี้ว่าหลายคนอาจจะถามว่าหัวอาหารมันดีไหมดีครับแต่ว่า
ครับ
งบประมาณไม่พอ
ครับ
<laughs> หัวอาหารราคาแพงมากสูงมากนะครับทีนี้ว่าถ้าเรายืนระยะยาวลักษณะนี้ลักษณะของการทำสายพันธุกรรมเนี่ยมันต้องใช้ระยะยาวอีกหลายปี
อืมครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยทำยังไงจะลดต้นทุนให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้
อืมครับ ครับครับ
นะครับก็เลยว่าเราไม่ได้ใช้หัวอาหารนะครับเราใช้ตัวนี้แทน
อืม ครับ
ครับ
อืมลุงนุ่งครับเราผสมแยกเพศด้วยไหมครับ
ใช่มีด้วยครับมีครับประมาณ
ครับผม
4-5 ตัวครับที่ทำแล้วนะครับ
ประมาณ อืมครับ
แล้วก็ติดแล้วด้วย
ติดเลยด้วย
ใช่ครับ
ครับ
ติดแล้วด้วยแล้วก็เราก็ พยายามที่จะให้ ได้ตัวเมียมากที่สุดเท่าที่จะทำได้
โอ้ครับ
ใช่เพราะว่าเรา น่าจะเอามาเป็นตัวรับได้ดี
อื
ใช่ทีนี้ว่า
ม
ถ้ามันได้ตัวผู้ขึ้นมามันไปโตมันโตไม่ได้มันตัวผู้เนาะ
อืมครับ
ถ้าไม่สวยจริงก็เป็นพ่อพันธุ์ไม่ได้อะไรเงี้ยมันก็ต้องขายทิ้งไปโดยที่เสียเวลา
อืมครับ อืม ครับ
ใช่ทีนี้เราก็ลงทุนที่จะซื้อน้ำเชื้อให้แพงสักนิดหนึ่ง
อืมครับ
ในเรื่องของการแยกเพศเนี่ยแหละ
ครับ
นะครับเพื่อที่ให้มัน ได้ตัวเมียขึ้นมานะครับทำตัวเมียให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้
ครับ อืมครับ
เพราะว่าตัวเมียมันต่อยอดได้เยอะ
อืมครับ
นะครับตัวไหนที่มันเป็น รูปพรรณสันฐานที่มันสวยงามเนาะ
ครับ
ครับโครงสร้างที่ดีอะไรเงี้ยเราก็จะเก็บเป็นแม่บอกของเราเลย
อืมครับ
นะครับครับแต่ตัวที่มันด้อยกว่านิดนึงเราก็จะขายให้เกษตรกรที่ ต้องการที่จะมีแม่
อืมครับ
เป็นตัวรับต่อไปเงี้ยนะครับทีนี้
อืม
นี่คือเหตุผลที่เราทำแยกเพศ
โอ้ครับ
ครับครับ เพราะว่าจริงๆแล้วมันผสมธรรมดามันไม่แพงเนาะน้ำเชื้อ
ครับ
ไม่กี่บาทแต่ถ้าแยกเพศมันราคามันก็
ครับ
แล้วแต่สายพันธุ์ของมันเนาะมันก็แพงขึ้น
อืม ครับ
ลงทุนมากขึ้นนะครับ
อืมครับ
แต่ก็คิดดูแล้วมันคุ้ม
อืมครับ
ใช่เพราะว่า ตัวเมียเนาะ
ครับ
ทำยังไงให้มันได้ตัวเมียมากที่สุด
อืมครับครับ
ใช่ใช่ครับถ้าตัวผู้มันไม่มีราคาเท่าไหร่
อืมครับ
เลี้ยงไปก็ราคาก็อยู่เหมือนเดิม
อืมครับอันนี้ก็คือวิธีการอีกวิธีหนึ่งเนาะในฟาร์ม
ใช่ใช่ครับ ครับผมครับครับ
ลุงที่อย่างน้อย
ใช่ใช่
เราก็ต้องเอาตัวเมียไว้ก่อน
เอาตัวเมียไว้ก่อนครับพยายามเอาตัวเมียให้ได้มากที่สุด
ครับ ครับ
ใช่ครับ
อืมอย่างน้อยเราก็มองดูอนาคตแล้วมันน่าจะไปได้แน่นอน
ครับ ไปได้แน่นอนครับถ้าเกิดตัวเมียเนี่ยมัน
อืมครับ
อย่างน้อยคนเอาไปทำพันธุ์ต่อก็ยังดีนะครับคนที่ไม่ได้เน้นเรื่องสายพันธุ์มาก
อืมครับ อืมครับครับ
แต่ได้ตัวเมียไปมันก็เกิดลูก ออกเกิดดอกออกผลอีกนะครับมากมาย
อื มครับ
แต่มันได้ตัวผู้มันไปไม่เป็นอ่ะ
อืมครับก็มีแต่ขุนจำหน่าย
ใช่ มีแต่ขุนกับ ทำพ่อพันธุ์ทีนี้ไม่สวยจริงพ่อพันธุ์ก็คงไม่เป็นไปไม่ได้
อืม อืมครับ
นี่ขุนมันก็ราคาวัวขุนในยุคนี้มันโอ้โห อยู่ยาก
อืมครับ
วัวราคาตก
ครับ
ใช่ช่วงนี้ก็ยิ่งช่วงนี้ถ้าวัว ราคาตกมากนะครับจนน่าตกใจเนาะเกษตรกรก็บ่นกันทุกคน
อืม ครับ ครับใช่ครับใช่ครับ
ครับเมื่อก่อนกิโลละ100เดี๋ยวนี้90 บาท
อืมครับ
ใช่วัวขุนก็เลยว่าถ้าเปรียบเทียบเรื่องการลงทุนหัวอาหาร กำลังของเรานะครับแรงงาน
ครับ
แล้วก็ค่าบริหารจัดการต่างๆไม่คุ้มเลย
อืมครับ
ครับเลี้ยงไปก็เสมอตัว
อืมครับ
ครับ ลักษณะนั้นครับผมครับ
อืมครับอันนี้เรามีวิธีการ แบ่งแบบไหนครับผม แบบว่าเราอย่างเช่นตัวนี้เนาะ
ครับ
ติด อ่า ติดแยกผสมที่เราผสมไปสายพันธุ์อีกอย่างหนึ่งแล้วอีกแม่บล็อกอีกอันหนึงเราไปผสมฝากตัวอ่อน
ใช่ครับครับ ใช่
IVF อะครับผมเรามีวิธีการแยกแบบไหนครับ
มีเหมือนกันครับเพราะว่าเราจะดูโครงสร้างก่อน
อืมครับ
ใช่ครับต่อไปถ้าโครงสร้างมันดีเนี่ย IVF แน่นอน ใช่ครับต้องทำอย่างนี้แน่นอนนะครับเพราะว่าเรายอมลงทุนลักษณะนี้ดีกว่า
อืมครับครับ อืม โอ้ครับครับ
ครับครับ เพราะว่าในอนาคตผมเชื่อว่าถ้าเกิด ตัวอย่างเช่นตัวนี้ออกมาเนี่ยลูกออกมาเนี่ยคงจะสวยแน่นอนโครงสร้างอะไรต่างๆไอ้ตัวนั้นเราก็จะเพิ่ม
ครับ อืม
พวก IVF ต่อไป
โอ
ใช่ครับ
้ ครับครับครับ
แล้วก็ความฝันเนาะอันนี้เป็นความฝันเล่นๆของเรานะครับถ้า
ครับ
มีเลือดร้อยสัก20ตัว
อืม
หรือ10ตัวในคอกนี้
ครับ
ก็ยืนสบายครับ
ยืนสบายแน่นอนครับผม
สบายแน่นอนครับผมครับครับ
อืมครับ
ครับก็พัฒนาไปตั้งแต่นี่แหละครับจากศูนย์จนถึง 100 <laughs> ต้องใช้เวลาอีกหลายปีครับผมครับครับ
อืม <chuckles> ครับ <chuckles> ว่าสำเร็จแน่นอนครับอืมครับ
ครับผมขอบคุณครับผมขอบคุณมากเลยครับครับ
สำเร็จแน่นอนครับอย่างตัวไหนนะครับที่ว่าผสมติดแล้วครับผม
ตัว3ช่องเนี่ยครับผมเบอร์10เนี่ยครับใช่ใช่ใช่
นี่เดี๋ยวไปดู ตัวที่ผสมติดนะครับผม
ครับ ครับเบอร์10นี้ติดแล้วครับบีมาสเตอร์เลือดร้อยครับของแม่ของลิซ่านะครับ
ครับตัวนี้เป็นผสม
ใช่
ฝากตัวอ่อนนะครับผม
ใช่ฝากตัวอ่อนครับ
ครับผมย้ายฝากตัวอ่อน
ครับ
IVF
IVF ครับผม
ครับผมตัวนี้ติดแล้วนะครับ
บีฟมาสเตอร์ครับเลือดร้อยครับ
ครับผสมบีทไปครับผมเลือดร้อยนะครับผมติดแล้วครับ
ครับ ครับตัวนี้อีกตัวหนึ่งครับ
ตัวนี้อีกตัวหนึ่งใช่ไหมครับ
ใช่ครับ 3 ตัวทั้งหมดครับ
โอ้โห นี่ครับตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะครับผมติดเหมือนกันครับผม
ครับ 114นี่ติดแล้วครับ
ครับตัวนี้กับอีกตัวหนึ่ง
ครับ ตัวหนึ่งตัวนี้ครับผมครับ
นี่ครับตัวนี้ก็ติดแล้วครับผม
น้องน้ำเพชรชื่อน้ำเพชรน้ำเพชรเนี่ยครับก็เพิ่งติดครับ
อืมครับนี่ก็เรียกว่าประสบความสำเร็จนะครับติด3 ตัวครับผมผสม 4ตัว
ครับ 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 ครับ
ก็เรียกว่าไม่ใช่ธรรมดาครับผม นี่ครับ
ใช่ เขามีความสมบูรณ์มากครับดูลักษณะของวัวที่ติดเนาะ
ครับ
มันจะไม่มีซี่โครงมันจะไม่มีอะไรนะครับก็
อืม ครับครับ
ครับ
ก็ถือว่าราคาก็ ผมว่าราคานี่ก็ไม่แพงนะครับ
ครับไม่แพงไม่แพง
เพราะว่าถ้าติดมานี่ก็คุ้มยังไงก็คุ้มครับผม
ใช่ครับเพราะว่าถ้าเราผสมตาม
ครับ
ระบบเลยเนี่ยนะครับโดยที่ไม่ใช้ IVF เนี่ยมันก็ใช้เกือบ10 ปีกว่าจะได้101เลือดร้อยเนี่ย
ครับครับ
นะครับ โอ้อีกหลายปีกว่าจะได้ครับหรือจะไม่ได้ด้วยซ้ำไปนะครับ
อืมครับ ก็เป็นทางลัดเป็นแนวทางเลือกให้เกษตรกร
ใช่ใช่ ถูกต้องครับ
หันมา ทำแบบนี้ก็ดีครับผมครับ
ครับผม
คือเราจะได้ประหยัดเวลากว่าจะได้เลือดร้อยอย่างเงี้ยครับผมเราก็มีแนวทางที่มีแนวทางเลือก
ใช่ครับ ครับ
ครับผมมีแนวทางเลือกดีๆแบบนี้ก็ผมว่าไม่น่าพลาดนะครับผม
ครับครับ ใช่ครับ
อย่างเช่นสายเนื้อเนี่ยเรามีวิธีการจัดการ จะให้เนื้อออกมาดีแบบไหนครับผมที่มองดู
จริงๆสายเนื้อผม ถ้าจะสังเกตว่าสองอย่างที่เราใส่ก็คือบีบสายเนื้อใช่ไหมครับแล้วก็
ครับ
เล่ก็เป็นสายเนื้อนะครับซึ่งตัวนี้มันก็มี
ครับ
น่าจะพัฒนาไปครับในลักษณะของ เรื่องของการผสมอาหารนี่แหละครับ
ครับครับ
ใช่ ผสมอาหารเนี่ยเพราะว่า เรารู้ว่าเขาอย่างเช่นพวก คนที่เลี้ยงเรียกเนื้อติดมันในลักษณะนี้เขาก็ใช้พวกหัวอาหารพวกอะไรผสมเยอะทีนี้ว่า
อืมครับ
เมื่อเราเอา TMR มาเนี่ยเราก็จะศึกษาเรื่องนี้ว่าอะไรคือส่วนไหนของอาหารธาตุไหนที่มันจะทำให้ตัวนี้ได้เนื้อติดมัน
อืมครับ
นะครับเราก็จะเรียนรู้ด้วยเหมือนกันตอนนี้เรา
อืมครับ
ยังไม่ได้ถึงจุดนั้นนะครับครับแต่ว่ามีเทคนิคอยู่หลายเรื่องใช่ครับครับ
อืม ครับครับครับ ก็ทุกวันนี้เกษตรกร รุ่นใหม่เนาะเขาหันมาเลี้ยงวัวกันเยอะมากครับทุกวันนี้
ครับ ใช่ครับที่นี่หนุ่มสาวนี่สังเกตดูเวลาเขามาซื้อพวกอาหารเนี่ย
ครับ
มีแต่คนหนุ่มสาวรุ่นใหม่หน้าตาดีๆนะครับ
อืมครับ ครับ
แล้วก็มาเลี้ยงวัว นะครับซึ่ง
อืม
ที่แรกก็แปลกใจมากนึกว่าเลี้ยงวัวแท้ที่จริงคิดว่าเลี้ยงวัวคงจะเป็นคนเก๋คนเฒ่า
ครับ
ที่ไม่มีงานทำแต่ที่จริงเดี๋ยวนี้โลกมันเปลี่ยนไปแล้ว
ครับ ใช่ครับครับ
ครับคนที่มาซื้ออาหารสังเกตเลยครับจากหลายๆที่
ครับ
เป็นหนุ่มสาวรุ่นใหม่นะครับ
อืมครับ
แล้วก็ ใช้เทคโนโลยีแบบใหม่ๆ
ครับ
น่าสนใจหลายอย่างครับผมครับไม่ได้เลี้ยงวัวแบบสมัยก่อนแล้ว
อืมครับผม อืมครับครับ
ใช่ครับปรับเปลี่ยนมาทุกอย่างหมดแล้ว
อืมครับอย่างเช่นอาหารนี่เรา เราก็ผสมขายด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ละอนาคตข้างหน้าเราจะตอนนี้เราขาย เรียกว่าช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรด้วยกันโดยที่เรารับ
อื ม
ข้าวโพดบด
ครับ
ข้าวโพดหวานบดนะครับมาขายในราคาย่อมเยาไม่ใช่ราคาของนักธุรกิจเรื่องอาหารแต่ว่า
ครับ อืม อืมก็ราคาเกษตรกร
ใช่เราเอามาให้วัวของเราแต่เราก็อยากจะแบ่งปันให้กับคนที่เป็นเกษตรกรเหมือนเราเนี่ย
ครับ ครับ อืมครับ
หัวใจเดียวกันเนี่ยนะครับในราคาที่เหมาะสมมากเลยไม่ได้เอากำไรเลย
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็เรามี ข้าวโพดบดข้าวโพดหวาน
ครับ
แล้วมีเปลือกมัน ผสมยีสต์เนี่ยนะครับหมักยีสต์นะครับ
ครับ อืมครับ
ขายในราคาที่ถูกแค่70 บาทครับแล้วก็มี
ครับ
กากเบียร์นะครับซึ่ง
อืมครับ
กากเบียร์ตัวนี้ก็ขาย125 บาทครับซึ่งเป็นถูกมากครับเพราะว่ามัน
อืมครับ ครับ
ใช้ค่าขนส่งถ้าเปรียบเทียบกับหัวอาหารมันคนละเรื่องเลยนะครับเพราะฉะนั้นอะไรที่มัน
อืม
เป็นหาที่ลดต้นทุนผมจะพยายามจะแนะนำให้เพื่อนๆผู้ที่เลี้ยงวัวนะครับ
ครับครับ
ด้วยกันเนี่ยนะครับ
ครับ ทางนั้นลุงลุงฝากเบอร์โทรนิดนึงครับผมเผื่อเกษตรกรบริเวณนี้หรือจังหวัดใกล้เคียงเขามาซื้อครับผม
ครับ เบอร์ของลูกเนี่ยผมเดี๋ยวผมมันต้องให้เบอร์ลูกนะครับเบอร์ผมใช่เดี๋ยวไปเอาเบอร์ที่นู่นครับ
โอเคครับผมเดี๋ยวยังไงผมฝากเบอร์ไว้ใต้คลิปอีกทีหนึ่งก็ได้ครับครับครับก็FC
ใช่ครับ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 
หรือเกษตรกรท่านใดสนใจ
ครับ
อาหารดีๆถูกๆแบบนี้นะครับผมราคา
ใช่ครับ
เรียกว่าราคาเกษตรกรนะครับผมลุงลุงขายถูกมากครับผมครับก็เดี๋ยวผมทิ้งเบอร์โทรไว้อีกทีนึงแล้วก็โทรสอบถาม
ครับ ครับครับ ได้ครับครับครับผมใช่ครับ
ครับเรื่องอาหารเรื่อง การเลี้ยงวิธีการเลี้ยงหรือวิธีฝากตัวอ่อนก็ได้ครับผมครับก็ถือว่า
ฝากตัวอ่อนใช่ครับฝากตัวอ่อนแยกเพศนะครับ
ครับครับว่าเรามี
ครับ ครับ
วิธีเริ่มแรกเรามีวิธี คัดแม่พันธุ์แบบไหน
ครับผมครับครับครับ
ครับผมครับคัดแม่พันธุ์ครับ
ยินดีครับผมยินดีเลยถ้ามี
คัดแม่พันธุ์แบบไหนอายุตั้งแต่
ครับ
กี่เดือนขึ้นไปให้เหมาะสม
ครับ
วันนี้ก็ได้ความรู้เพิ่มเติมครับผม ก็วันนี้ผมกับลุงก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผมขอบคุณลุงลุงมากครับที่ให้ความรู้กับเกษตรกรนำไปใช้ปรับใช้ในฟาร์มตัวเอง
ครับ ครับ
แล้วก็ได้ให้เกียรติ MC ฟาร์มมาถ่ายทำในครั้งนี้ขอบคุณคร
คัรับสวัสดีครับสวัสดีครับ
บ